สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาไปทำ อาหารสูตรพิเศษครับฟักทองหมักครับสำหรับเลี้ยงวัวเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันครับว่ามีสูตรยังไงบ้าง ครับอันนี้ก็เป็นฟักทองนะครับที่ ได้มานะครับไปหาซื้อมาในราคาที่ย่ำเยานะครับก็ วันนี้ ไปดูกันนะครับว่าสูตรหมักฟักทองจะเป็นยังไงนะครับ นี่คือฝุ่นข้าวโพดครับ ฝุ่นข้าวโพดนะครับ อันนี้ ฟักทองครับ ที่คว้านเอาเม็ดออกแล้วนะครับอันนี้ภาชนะสำหรับที่ผมจะใช้ในการหมักฟักทองในครั้งนี้ครับ สำหรับ สูตรนี้นะครับก็ ง่ายๆมีการ เป็นการเพิ่มโปรตีนในฟักทองเนี่ย จากการศึกษาพบว่ามีโปรตีนประมาณ 6-8% นะครับเดี๋ยวหมักเสร็จก็จะมีโปรตีนประมาณ 12% นะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการหมักฟักทองกันครับ
ครับก็ สับนะครับสับฟักทองใส่ไปนะครับไม่ต้องสับละเอียดนะครับสับแบบหยาบๆลูกหนึ่งก็ผ่าสัก6ชิ้นก็ได้นะครับจริงๆแล้ว หลังจากที่เราใส่ ฟักทองลงไปนะครับก็อาจจะมีแกลบหรือลำนะครับเป็นลำหยาบ ใส่ลงไปนะครับ ในที่นี้ผมใช้ฝุ่นข้าวโพดนะครับที่ผมมีอยู่แล้วผมไม่ต้องไปหาลำนะครับ หลายสูตรก็ บางสูตรก็ใช้กากน้ำตาลนะครับผสมลงไปด้วยนะครับสำหรับสูตรผมนี่ก็มีฟักทองนะครับ แล้วก็ใส่ ฝุ่นลงไป ฝุ่นข้าวโพดนะครับฝุ่นข้าวโพด1ส่วนฟักทอง6ส่วนนะครับใส่คลุกเคล้าเข้าไป แล้วก็หลังจากนั้น ใส่ไป ให้ ยังไม่ต้องใส่เต็มนะครับไม่ต้องใส่เต็มถังให้เหลือไว้ประมาณฝ่ามือหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ นำยีสต์นะครับยีสต์ไปโรยรอบๆข้างบนนะครับเอาโรยให้ทั่วข้างบน แล้วก็ปิดฝาไว้ โดยที่ไม่ต้องปิดให้สนิทก็ได้นะครับ ปิดไว้พอประมาณไม่ให้แมลงตอมก็เป็นใช้ได้นะครับ ใช้เวลาหมักประมาณ10วันด้วยกัน ใช้เวลาหมัก10วันก็สามารถนำมาเลี้ยงวัว ได้นะครับโดยวิธีการ ให้วัวกินก็คือเช้า โลนึง เย็นโลนึงนะครับเป็นอาหารข้นเช้าเย็นนะครับสำหรับตอนกลางวันก็ให้ ฟางให้หญ้าตามปกติไปนะครับ ให้อาหารหยาบโดยทั่วไปได้นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของ ฟักทอง หมัก ที่สามารถนำมาใช้เลี้ยงวัวในช่วงฤดูแล้งได้นะครับ ช่วงปัจจุบันเนี่ย เกษตรกรก็ ทิ้งกันแล้วก็ไปขอแล้วก็แบ่งเงินให้เขา เป็นค่าตอบแทนเล็กๆน้อยๆนะครับ ครับก็เป็นคลิปสาระดีๆมีประโยชน์นะครับ การนำวัตถุดิบของเหลือใช้ในชุมชนท้องถิ่น มาใช้ประโยชน์ในการเลี้ยงสัตว์นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องอาจารย์หนานต่อยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ